กับผมนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชัยภูมิ พรรคเพื่อไทย กับผมขออภิปราย ในเรื่องของปัญหาความเดือดร้อนจากน้ำท่วม แต่ก็จะจำกัดให้แคบลงว่า เป็นเรื่องน้ำท่วมภาคอีสาน นะครับผมกราบเรียนว่า น้ำท่วมภาคอีสานนั้น จะมีสาเหตุมาจาก สอง ทางใหญ่ๆคือน้ำจากน้ำฝนที่ตกในพื้นที่ อันนี้ก็มีกระจายกระจายไปนะครับตามจังหวัดต่างๆพื้นที่ต่างๆอันที่สอง ที่เป็นปัญหาใหญ่ ที่จะต้องแก้ไขก็คือ น้ำ จากลำน้ำสายหลัก ในภาคอีสานซึ่งผมก็จะจำกัดลงพูดเฉพาะเรื่องลำน้ำชี ครับลำน้ำชีเป็นลำน้ำสายหลักของภาคอีสาน เป็นลำน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ยาวถึงเจ็ด ร้อยหกสิบห้ากิโลเมตร มีพื้นที่ ที่เป็นแหล่งต้นน้ำ จากเทือกเขาเพชรบูรณ์ ซึ่งอยู่ติดชายขอบของจังหวัดชัยภูมิ ปกติแล้วในแต่ละปี ถ้าฝนตก โดยเฉลี่ยนะครับ ก็เป็นปกติแล้วจะมีน้ำจาก ลำน้ำชีออกมา ไหลออกมาประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านคิว สองพันห้าร้อย ล้านคิวบิกเมตร น้ำเหล่านี้จะถูกใช้ไปทำไร่ทำนา และก็มีเขื่อนต่างๆที่เก็บกักน้ำ ซึ่งจังหวัดชัยภูมิก็เป็นจังหวัดหนึ่งครับที่มีเขื่อนหลายเขื่อนไม่ว่าจะเป็นเขื่อนลำคันฉู หรือเขื่อนชีบนที่กำลังสร้างอยู่ ก็มีเขื่อน น้ำพรม นะครับมีเขื่อนห้วยกุ่มต่างๆก็ถือว่าในส่วนนี้ก็ทำได้ดีก็ชมเชยว่าทางราชการก็ได้สนับสนุนงบประมาณในการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำ แต่สิ่งที่จะทำเพิ่มได้ จะลดปัญหาเรื่องน้ำท่วมอีสานได้ ก็คือการที่จะไป สร้างเป็น แก้มลิง บริเวณใกล้ๆกับลำน้ำชีมีที่สำหรับ ก่อสร้างแก้มลิง เฉพาะในชัยภูมิมี ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งทำไปแล้วบ้าง ยังเหลืออยู่ประมาณห้าสิบแห่ง งบประมาณถ้าเผื่อว่าจัดสรรลงไปก็ประมาณห้าร้อยล้านบาท ถ้าจังหวัดชัยภูมิได้รับงบประมาณในการก่อสร้างแก้มลิง รอบๆลำน้ำชี จะลดปริมาณน้ำท่วมในชัยภูมิลดปริมาณหรือความรุนแรงน้ำท่วมจังหวัดขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ด ลงไปจนถึงจังหวัดอุบลราชธานีเพราะฉะนั้นเป็นเป็นเรื่องสำคัญที่ผมฝากไว้ว่าถ้างบประมาณประมาณห้าร้อยล้านบาทลงไปในเรื่องของการขุดแก้มลิงในจังหวัดชัยภูมิจะเกิดประโยชน์มาก ลดน้ำท่วมและก็จะสามารถแก้ปัญหาภัยแล้ง น้ำลำน้ำชีก็จะมีน้ำไหลตลอดปีนะครับท่านประธานที่เคารพ แก้มลิงที่ผมเสนอในตอนนี้ที่สำคัญสำคัญที่ในจังหวัดชัยภูมิเช่นบึงละหารเป็นบึงขนาดใหญ่ครับแต่ว่าก็ยังได้รับงบประมาณค่อนข้างน้อยถ้าเราไป ขุดลอกบึงละหารซึ่งอยู่ที่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ บึงนกโง่ ลำน้ำก่ำลำนาแซง ลำกุดยางอยู่ในอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิแล้วก็ที่อำเภอบ้านแท่น ก็มี อ่างหนองผักชูอ่างขนาดใหญ่ครับแต่งบประมาณก็ยังได้น้อย หนองนาแซงหนองโดก อ่างบ้านแท่นเหล่านี้ครับถ้าจัดงบประมาณลงไปผมเชื่อว่าจะ ช่วยลดน้ำท่วมและก็แก้ภัยแล้งของจังหวัดชัยภูมิและในภาคอีสานด้วย สำหรับน้ำในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิที่ฝนตกลงมาเรามีอ่างขนาดใหญ่ อยู่ที่เทือก เขาภูแลนคาน้ำจากภูแลนคาในจังหวัดชัยภูมิก็จะไหลลงไปที่อ่างเก็บน้ำลำปะทาวอ่างเก็บน้ำลำปะทาวเป็นอ่างเก็บน้ำที่ช่วยในเรื่องอุปโภคบริโภค ช่วยในเรื่องผลิตกระแสไฟฟ้า และช่วยในการเกษตรและที่สำคัญคือน้ำท่วมจังหวัดชัยภูมิส่วนใหญ่เกิดจากอ่างเก็บน้ำลำปะทาวจุน้ำได้น้อยปัจจุบันจุได้ประมาณห้าสิบล้านคิว ผมได้ประสานทาง กระทรวง พลังงานครับกรมพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานก็กำลังสำรวจ คาดว่าใช้งบประมาณประมาณสามร้อยล้านบาทขุด เกาะแก่งในอ่างเก็บน้ำลำปะทาวจะช่วยลดปัญหาน้ำท่วมจังหวัดชัยภูมิที่เป็นข่าวเป็นข่าวมาทุกปีลงได้มาก ครับแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการ เกษตรต่างๆครับผมเนื่องจากเวลาจำกัดผมก็คงจะกราบเรียนเฉพาะชื่อลงไปนะครับขุดลอกอ่างพวง ซึ่งมีหกเกตอ่างไม่ว่าอ่างโป่งช้างน้อยอ่างซับจันแดง อ่างสำนักสงฆ์ภูโค้งอ่างห้วยอีง่องนะครับที่อยู่เชิงเขาภูเลนคาใช้งบประมาณสามร้อยล้านบาทกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ได้ศึกษาในเรื่องดังกล่าวอยู่ อ่างขนาดใหญ่อีกอันหนึ่งที่ทำได้คือ แก้มลิงเป็นแก้มแก้มลิงโศกวัวคาที่บ้านภูทองตำบลช่องสามหมออำเภอคอนสวรรค์สองร้อยไร่ครับขุดลอกลำน้ำกำลำนาแซง ครับที่อำเภอขอนสวรรค์ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายแห่งไม่ว่าจะเป็น ประตูระบายน้ำลำน้ำชีที่เชื่อมระหว่างชัยภูมิกับแก้งสนามนาง เข้าใจว่าปีสองปีนี้น่าจะได้รับงบประมาณลำห้วยกำน้อยนะครับที่คอนสวรรค์และก็ยังมีลำกุดยางที่ตำบลโนนสะอาดครับความจริงยังมีอีกมากแต่ผมเห็นว่าเวลาจำกัดก็กราบเรียนว่าสิ่งที่ผมนำเสนอนั้นเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์อย่างมากและงบประมาณก็ไม่สูงแต่จะได้ประโยชน์ทั้งในเรื่องแก้ปัญหาน้ำท่วมและแก้ปัญหาภัยแล้งขอบพระคุณครับ